กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมิดสู่คู่สู่คนเด้อ ก็ยินดีทุกๆ ท่านเนาะ เข้าสู่ช่องบ่าวแอร์ไซบุรี พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านน้องเดือน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แบบเข้ามากะมื้อนี้กะคือสิมาอัปเดตเรื่องเฮือนเรื่องซานเพิ่นแหน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีไอ้ FC แบบให้มาถ่ายเฮือนน้องแหน่ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะหลังจากเพิ่นได้เกิดเรื่องเกิดราวมากะมีแต่ทางผู้ใหญ่ซ่อยอันเรื่องเงินอันปลดหนี้ปลดสินให้น้องเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วกะมาสอบถามไอ้เรื่องราวเรื่องรถเรื่องรางเพิ่นแหน่ เป็นจั่งใดแหน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะมาชุดก่อนกะบ่ได้เคยถ่ายอันเฮือนซานให้เบิ่งเนาะ ว่าเฮือนซานเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นไอ้ใส่อิหยังมุงแหน่ พี่น้องเนาะ กะมีแต่มาถ่ายน้องเพิ่นแล้วกะพ่อเพิ่นเนาะ กะสอบถามเรื่องราวของไอ้เรื่องรถเรื่องรางเพิ่น แล้วกะเรื่องหนี้เรื่องสินเพิ่น พ่อพี่น้องเนาะ ชุดก่อนเนาะ กะเข้ามาตอนนี้กะบ่าวแอร์กะสิมาอันถ่ายบรรยากาศเฮือนเพิ่นให้เบิ่ง แล้วกะหลังคงหลังคา แล้วกะฟืนไฟเพิ่น พ่อพี่น้องเนาะ แล้วกะการกินการอยู่เพิ่น ถ้วยบ่วงว่ามีครบบ่หรือจั่งใด พ่อพี่น้องเนาะ แล้วกะน้ำในเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ พ่อพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นใช้น้ำในอยู่ไส พ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะบ่าวแอร์กะเดินทางมากับไอ้บ่าวโอสองคน พ่อพี่น้องเนาะ กะมากะค่อนข้างลำบากในฝนตก แล้วกะทางเปื้อนแฮง พ่อพี่น้องเนาะ กะคือแบบมันเป็นทางแดงเข้ามา มันกะแบบเปื้อน แล้วกะมีรถใหญ่เที่ยวกะเปื้อนแฮง พ่อพี่น้องเนาะ บ่ว่าทางเข้ามาสิลำบากส่ำใดกะมาหาพี่น้องเนาะ กะตาม FC เพิ่นบอกเนาะพี่น้องเนาะ กะอยากให้มาอัปเดตเรื่องเฮือนน้องเพิ่นแหน่พี่น้อง แต่ว่าส่วนน้องเดือนกะเพิ่นอยู่โรงเรียนเพิ่น พ่อพี่น้องเนาะ กะมีแต่น้องเด่นแล้วกะแม่เพิ่นอยู่มื้อนี้ พ่อพี่น้องเนาะ กะส่วนพ่อเพิ่นไปไอ้ส่งสการคนตายเนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นยังบ่ทันกลับมาดอก ว่าตอนนี้กะอยู่กันกับแม่เพิ่นแล้วกะน้องเด่น กะส่วนอีกน้องสองคนนั่นกะลืมชื่อเพิ่น พ่อพี่น้องเนาะ กะเดี๋ยวบ่าวแอร์ไซบุรีกะสิพาพี่พาน้องไปสบายดีเพิ่น พ่อพี่น้องเนาะ ว่าเฮือนซานเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ พ่อพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกัน กะนี่เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นกะประมาณนี้ พ่อพี่น้องเนาะ กะบ่าวแอร์กะอยู่ด้านหลังเฮือนเพิ่นนี่แหละ พ่อพี่น้องเนาะ กะคือว่าช่วงไอ้หลังคาเพิ่นนี่กะสิเป็นกระสอบปุ๋ยใส่อ้อยเนาะ ปุ๋ยใส่อ้อย แล้วเพิ่นกะน่าจะไปขอเขามาอันจากสวนอ้อย พ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าสวนอ้อยอยู่นี่กะบ่ไกลจั่งใดจากเพิ่นนะ เพิ่นกะเอาไอ้กระสอบปุ๋ยแล้วกะมาสาน แล้วกะเอาแบบตะแคร่นี่มาทับ แล้วกะแบบมัด แล้วกะพออันได้มุงแหน่ พ่อพี่น้องเนาะ ซั้นบ่นั้นน่ะมันฝนตก พ่อพี่น้องเนาะ มันฝนตกเป็นหยังนี่ กะส่วนฝาเพิ่นกะเป็นไม้ ไอ้ฝากระจาดนี่แหละแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นอันนั้นเนาะเป็นแบบพวกเศษสังกะสีเก่าแต่ว่าเพิ่นก็เอามา ใส่พอปก ให้แบบกันฝนสาดฝนหยังพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็สิเน้นหนักเรื่องเรือนเพิ่นนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปสบายดีอันแม่เพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเนาะ ก็ทางนี้ก็เป็นอัน หลังคาแบบพวกอัน เขาเอิ้นหยังก็บ่รู้พ่อพี่น้องเนาะเป็นอัน ผ้ากระตังหมดเลยพ่อพี่น้องเนาะส่วนด้านหน้าด้านในก็ คือกันหมดพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่ว่าเฮียนก็สิซ้ำกันกับเอื้อยนะ
ด้านหน้าด้านหลังก็เดี๋ยวพาเบิ่งก่อนพี่น้องแล้วจั่งไปสบายดีเพิ่น นี่ ก็ส่วนหลายก็สิเป็นอัน
แต่ว่าน้องเดือนก็ได้เรียนแล้วแล้วเนาะ
กระสอบปุ๋ย อ้อยพ่อพี่น้องอะเนาะส่วนเทิงๆก็เป็นพะหญ้าหมดเลยพ่อพี่น้องเนาะ
แล้วอยู่นี่แต่โดนเหรอแม่
โต
โอเคแม่สบายดีเด้อสบายดีน้องเด่นเด้อสบายดีน้องหยังก่อนนั่นน่ะ
อ่าสบายดี น้องพูด
น้องพุดบ่
<laughs>
ผู้นี้บ่เรียนน่ะ
แม่นล่ะ
อีหล่าเรียนอยู่ไสนะ
นี่อยู่บ้านหัวผายนี่
ป .4 บ่
พันหัวพาย
ป .4
บ่ เจ้าคืออั่นตุ้ยพีแท้เจ้าน่ะ
<laughs>
กินข้าวหลายกว่าหมู่บ่จัก หือ
อายุเท่าใดแล้วนี่นะ
เออ9 ปีแล้วเด้
9 ปี
อ๋อ9 ปี
เออ
น้องเดือนเด้เอ้ยน้องเด่นเด้ซะเรียนอยากเรียนอยู่บ่น้องหล่ะ
โดย
อยากเรียนอยู่บ่
โดย
อ๋อ เมื่อก่อนเจ้าเรียนฮอดไสน้องหล่ะ
ม.1
ม.1 เนาะ
ม.1 แล้ว
คือจบม.1 แล้วบ่
ยัง
ออกกลางปีบ่หรือจั่งใด
แม่น
อืม แบบ
เออแสดงว่าเป็นแบบข่อยแล้วล่ะข่อยก็ออกกลางปีคือกันได้ม.1
แต่ก็แบบเป็นจั่งใดจั่งว่าออกกลางปีแบบบ่มีทุนไปเรียนต่อบ่น้องหล่ะ
แม่น บ่มีหมู่เมือกับน้องสองคน
อืม บ่ต้องสั่นบ่ต้องสั่นเว้าธรรมดาน้องหล่ะ
เออว่าเราเสียงสั่น
เออ
เออ
คือบ่
เสียงสั่น
อ๋อแล้ว
บ่ต้องสั่นเว้าธรรมดาก็ได้น้องหล่ะบ่ต้องอายบ่ต้องอาย
อืมเว้าธรรมดาแหละ
แม่นก็เรากำลังเข้ากล้องมือทำอิฐ
แม่นบ่
อันนั้นได้นี่
บ่แล้วก็เข้านำ
แต่ก่อนบ่
แต่ก่อนก็เข้าอยู่แต่ว่า
อ๋อ
น้องก็สิบ่ค่อยเว้าแหน่หั้นนะแต่ว่า
อืม
คือมื้อเรียนอยู่นานกเขียนใหญ่บ่
อยู่บ้านละเปียดพู้น
ละเปียด
บ้านละเปียดอยู่ไสบาดนี่
ต่อกันหั้นเด้เออเออ
ละเปียดแถวหนองกะล่องนี่บ่ โอ้มันไกลเติบเดะนี่ไปนี่เพื่อลงไปนี่ลงใน
อ๋อ
เออ
หัวผายเข้าไปนี่บ่ ไกลเติบ
เขานั้นผัดน้องถีบรถถีบ
อ๋อคือบ่ทีบ
เอ้าบัดคือบ่เอาน้องไปเรียนพร้อมกับน้องเดือนซะ
อัน
เพราะมันบ่ได้ค่อยเสียอิหยังคือบ่ไปแล่นเรื่องให้น้องเพิ่นเรียนหั้นนะ
ตอนนั้นหั้น
อืม
มันก็ถูกซองหั้นแหล้วเนาะแล้วบัดนี้เขาว่ามีครอบครัวเดียวกันแล้วเขาเลยแยกออกหั้นนะ
อืม
อืมแสดงว่าครอบครัวเดียวกันนี่เรียนนำ
แสดงว่า
เออ
กันบ่ได้บ่
เอาให้แยกเอาเรือนเอาบ้านหนึ่งเขาเอาผู้หนึ่งหั้นนะ
อ๋อให้ไปเรียนอยู่พู้นได้
เออ
อ๋อ
ส่วนว่าตอนนี้นะเราแล่นเรื่องไปเรียนนั่นอยู่พู้นก็ได้บ่หรือว่าจั่งใด
ได้คันอืมคันมีทุนแล้วก็ได้
ได้คือกันบ่ อ๋อ คันมีทุนเนาะ
อืม แต่ว่าเราอยากเรียนอยู่บ่หั้นนะความหมายนะ
อยากเรียนแหน่เนาะน้องหลานเนาะ
โดย
แต่ผู้บ่าวเขียนมาบอกอันจั่งซั้นจั่งซี้บัดสิอ่านบ่ได้นะแต่ว่าก็อ่านได้อยู่แล้วเนาะ
<laughs> เออ
โดย อ่านได้อยู่
อืม โดย
อืมทิม
หากก็ได้ยินเสียงน้องบ่นะใครก็น้องเดือนนี่น้องเดือนนะ
<laughs>
ถามคำตอบคำแน่น่ะน้อง
เลย
เรา
เดือน
บ่ห่างอืม
ปากบ่แต่ค่อยๆได้ส่ำนี้นะโดยได้ลองเดือนเราสิว่าส่ำนี้
<laughs>
แม่นๆแต่ผู้นี้อะเสียง
เราเว้าบ่ดัง
ใหญ่อยู่ผู้นี้นะ
คนบ่ปาก
อืม
ไผจะนอนอยู่นี่น่ะ
อะ พ่อกับแม่
เอ
อยู่นี่ได
อพ่อกับแม่นอนนี่
เป็นได้แม่หลังคาเฮานี่มันบ่รั่วบ่นี่น่ะ
<laughs> ฮู้ว่าแล้ว
รั่วบ่
อืม
อ๋อ
เบิ่งพี่น้องก็คือการมุงก็คือต้องเว้าความจริงเลยก็คือเป็นกระสอบของปุ๋ยเนาะ
ปุ๋ยในสวนอ้อยนี่แหละ
ของปุ๋ยที่ว่าเขาเอามาใส่อ้อยหั้นเด้
อืม
เป็นจะได้กระสอบปุ๋ยนี่
ขอนำเพิ่นหั้นแหละ
อ๋อไปขอเอาน้ำเพิ่นที่เพิ่นเอามาใส่อ้อยแล้วน่ะบ่
อืม แม่นน่ะ
อืม
อืม
บัดน้ำในซุเจ้ากินอยู่ในไสแหม
น้ำสร้าง
กินน้ำสร้างธรรมชาติในยามฝนบัดนี้ก็เอาอยู่ในไสนี่
น้ำสร้าง <laughs> เทื่อก็
ช่าง
น้ำสร้างคือเก่า
โต่งน้ำฝน
อ๋อ
ช่างช่างที่ว่านี่เป็นช่างขุดบ่
สร้างคูดนั่นนะ
อ๋อช่างขุดแบบโบราณน่ะนะบ่เอ
โดย
บ่แม่นได้ช่างยวกฮะ
แม่นอันนั้นเขาเอิ้นน้ำบาดาลนั่นน่ะน้ำบาดาลนี่น้ำสร้างธรรมชาติเราเนาะแม่เนาะ
โอ้น้ำก๊อกบ่ ช่าง
แม่น
กินตลอดแล้งตลอดฝนเลยแม่นบ่
แม่นน่ะอือ
อืมต้มกินอยู่บ่หรือจั่งใดนี่
ต้มในลางเทื่อก็มื้อใดดุก็ต้ม
อืมเออ พากันนั่นกินข้าวกินน้ำกันหยังนี่น่ะ
อือ
หือ
กินข้าวกับปลา
ข้าวกับปลาเนาะโอ้เบิ่งแหน่อั่นคอยไปก็มีแต่ปลาได้บ่อนต้อมแต้มๆอยู่ไปหาใช้แบบไปใช้โต้งบ่แม่
อืมพอใส่โต่ง
อืม
ใช้โต้งอยู่อั่นแถวๆใกล้ๆนี่บ่
นี่ในห้องนี่
คืออั่นช่วงนี้ปลาลงเด้เนาะบ่เนาะ
อา
อืมแม่นแม่น
เพราะว่ามันแบบช่วงที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะ
ปลาปลาลงก็พอได้คันปลาลง
แม่น
แต่ว่าบ้านเรายังบ่ลงปลา
อืม ก็มามื้อนี้ก็สิเห็นนั่นแผงโซลาร์เซลล์เด้เนาะเนาะ
อืมแม่น
หากะซื้อบ่แม่นี่นะ
แม่นน่ะ
ซื้อเท่าใดนี่
500,000
500,000พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
500,000กีบเด้
ก็ได้ดอกเดียว อาศัยว่า เห็นเจ้าว่าหยังก็อันน้องๆน่ะไปชาร์จไอ้ชาร์จแบตเนาะ ชาร์จแบตเรานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าเพิ่นนินทาแล้วก็เว้าเนาะ
แม่น
เว้าว่าอั่น น้องไปชาร์จหลายครั้งบ่หรือจั่งใด
อืม
บ่ได้เสียค่าไฟนำเพิ่นบ่
เสีย
นั่นเสียเพิ่นยังคือเว้าซะ
เสียสุดน่ะหาก็30
เสียฮะ
30นำบ่เอ้าคือเสียแพงแท้น่ะ
เอาจั่งแล้ว
เฮาแค่เฮาไปซักซุมื้อบ่
บ่สะมื้อหนึ่งไปเทื่อหนึ่ง
อืมชาร์จแบตเนาะก็บ่น่าสิเบิดปานนั้นดอกแต่ว่า
อืม โอ้ตั้ง 30เนาะซัก
อื ม
10,000ก็ยังอั่น เสียเอาครั้งหนึ่ง10,000ก็น่าจะได้อยู่หั้นนะ
โอ้ยคนอิจฉาบ่แอเอ้ย
เขาอิจฉาบ่
อืม
ไผอิจฉาซุเจ้าบ่ได้มีหยังอิจฉาคือเขาคืออิจฉา
อืม <chuckles>
จักยังว่าแม่ก็ยังบ่ได้สร้างปัญหากับเขา
อืม เออคันว่ารวยนี่ก็
อืม อย่าง
เขา
อิจฉา
ว่าเนาะ
อิจฉา
ก็ยังใครอยู่หั้นนะอันนี้บัดเจ้าก็บ่มีหยังเพิ่นยังอิจฉาว่าซั่น
แม่นๆ
อิจฉาแหล้วว่าซุมบ่แอมาซอยแต่แม่บัด สัมภาษณ์เขาไปแล้วบ่มีผู้ซอยแล้วเขาบอกว่าเป็นนำแม่ยกแย่ซุมเจ้านะ
อ๋อ
อืมมันก็บ่เกี่ยวเดะอันนี้มันก็เอาง่ายๆก็ขึ้นอยู่กับบุญไผบุญมันแน่เนาะบ่โอเนาะ
แม่นแต่เราก็บ่แม่นคนตัดสินใจเนาะ
มันบ่แม่น เออมันก็หนึ่งมามันอยู่นำผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะ
น่ะเลยว่า เลยเว้าซื่อว่าที่ว่าแม่เป็นกับพ่อเนี่ยเป็นคนยกแย่ซุมเจ้านะ
โอ
อ้
ยุแย่ว่าบ่ให้ช่วยน่ะบ่
ื ม
เออแท้จริงแม่ก็บ่ได้เว้าแม่ทุกข์ก็อยู่ชมทุกข์เด้
อืม แม่
อืม
นๆๆ
บ่มีแม่ก็หาสู่ลูกสู่เต้ากิน
เออ
แม่ก็บ่ได้ไปลิ้นเฮือนเขาเจ้าดอกแม่ก็อยู่ไปนั่นนี่แหละ
อืมโดยๆๆ
อ๋อ
มีเวียกมีการแม่ก็จังไป
อืมคือแบบเอาง่ายๆนะคือเขาบ่ได้บัดซุเจ้าบัดได้แบบนี้หั้นนะเราก็เลยว่าอาจจะคิดหลายสิ่งหลายอย่างนำบ่เนาะ
อืม
แม่นอาจจะคิดว่าแบบ
อืม ทางนี้ไป
ทางนี้บ่อยากให้ช่วยทางนี้สิเว้ายุแย่เรื่องบางเรื่องหั้นนะคิดว่า
เอ่อแบบ แม่นแท้จริงก็ครอบครัวแม่เพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังเนาะ
แม่นๆๆ
หั้นนะ ก็คนเรานี่แหละมันก็มีแหน่ ดีแหน่บ่ดีแหน่เนาะแบบนี้นะ
แม่นๆปะปนกันไปนั่นแหละ
คือมื้อนั้นน่ะบ่าวแอไปจอดรถอยู่ใกล้ๆเรือนอั่นขายของเนาะ
อืม
อันนี้ก็บ่เว้าออกชื่อดอกอันนี้ก็สิเว้าชื่ออั่นบ่เว้าชื่อเว้าเสียงเพิ่นดอก บ่าวแอแล้วไปจอดรถท่าทีมงานมื้อนั้นน่ะ
อืมโดยๆ
ไปแล้วเพิ่นว่านั่นจักแม่นไผไปช่วยครอบครัวใดหั้นนะเพิ่นว่านะ
อืม
บ่มีตาหรือว่าอั่นพวกการช่วยเหลือนี่ก็ปัญญาอ่อนเพิ่นเว้าหั้นนะ
อืมเว้ากับทีม
เออ
บ่
งานพวกเราเนาะ
อืมเพราะว่าบ่าวแอน่ะไปจอดอยู่ผู้เดียวบ่าวแอก็อยากร้ายเด้อมื้อนั้นก็เลยถามว่าซุเจ้าเว้าใส่ไผหั้นนะ
แม่นบ่ อ๋อ
อืม
อืมๆ
ก็เพิ่นเว้าเนาะมันบ่สมควรเว้านะแบบ
เออ
ข้อยก็บ่รู้ว่าแม่นทีมงานใดไปช่วยเออแม่นเคสใดหั้นนะเพราะว่าบ่าวแอก็
มันแม่นเคสใดนะมันแม่น
มาคือมาบ้านนี้ก็คือสิมาหาครอบครัวซุเจ้านี้เท่านั้น
มีแต่ มีแต่บ่อนเดียวนี้
บ่เดียวนี้
แม่น
อืม
ทางมื้อนั้นไปแล้วไปเจอเขาเว้าเนาะเขาว่าแบบพวกช่วยเหลือก็ บ่มีอั่นแบบปัญญาอ่อนแบบไปจักไปช่วยครอบครัวใดก็ บ่รู้ชื่อดอก
เออ
บ่าวแอก็ได้ยินก็อยากร้ายได้เนาะเพราะว่าเราไปอยู่หั้นน่ะไปจอดรถซื่อๆแล้วเพิ่นเว้าใส่หั้นนะ
เออก็ติ
ข้อยก็บ่รู้เนาะว่าทีมงานใดหั้นนะ
อืม
มันก็หลายแนวเนาะ
แม่นหลายกรณีคือกัน
แสดงว่าเพิ่นมีเพิ่นติว่า ทีมงานพวกเรานี่ช่วยแต่ ครอบครัวของน้องเดือนเนาะ
มันอันนี้มันก็บ่แม่นว่าเพิ่นเอ่ยมาอยู่มื้อนั้นแต่ว่าบ่แอจำบ่ได้หั้นนะว่าเป็นครอบครัวใดแล้วก็ทีมงานใดกันแน่ที่เข้าไปช่วยหั้นนะบ่แอ
อา บ่ แม่น
อืม
ก็บ่รู้ เพราะว่าบ่แอมานี่ก็คือมาหาครอบครัวซุเจ้า เท่าอันนี้แล้วก็พากันกลับเท่านั้นซื่อๆบ่ได้ไปห้องไผหั้นนะ
แม่น
เนี่ยนะ
แม่นๆ
แม่น
โอ้ยบ้านนี่ก็จักแนวนั้นนะขอกเนาะแม่ก็ยังบ่เข้าเรื่องเข้าราวนะ
อืม
มีแต่อยากอิจฉากันตลอดคือรถแม่นี่แหละเนาะ
อืม
หมู่ก็ยังผู้ลางคนว่าให้ปะแต่พ่อกับแม่ก็บ่ปะแล้ว
แม่น
แม่นนะมันเป็นทรัพย์สินเราเนาะลองถูกคนอื่นแม้ลอง
อืม ถือคน
ปะ
อื่นก็มันก็สิคิดแนวใดหั้นนะเนาะ
แม่นๆ
ไผบ่ถือเรื่องครอบ
แม่นป้าบ่ได้ดอกเพื่อเว้าง่ายๆแต่ก่อนเฮาสินำเสนอแต่เรื่องของน้องเดือนเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็
แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายทำเอาเฮือนชานลานแป้นว่าซั่นซะ
แม่นก็มี FC เนาะแบบอยากให้เราถ่ายแบบเรือนชานแหน่ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดแหน่นะ
แม่น อืม ก็คืออันตามสภาพที่เห็นแล้วท่านผู้ชม
อืม
ก็คือจะเป็นถุงปุ๋ย
แม่น
มุ้ง
คือตัวนี้ก็อัน
แม่น
ปุ๋ยถุงปุ๋ยเนาะแบบมุง
กระเป๋าปุ๋ยนี่แหละนี่
เคยแบบนอนอยู่แล้วมันรั่วใช่อยู่บ่แม่
บ่ว่า
รั่วอยู่ได้แม่นบ่นี่อยู่เทิงหัวบ่แอนี่ๆๆเนาะบ่เนาะ เพิ่นสิอันเอาสังกะสีอันนั้นเนาะ
ทางในก็เป็นหญ้าแล้วก็ถุงปุ๋ยคือกันนะทางในเป็นถุงยางถุงปุ๋ย
แม่นๆ
เพราะว่าบ่มี สังกะสีจักแผ่นเลยเดะเนาะ
แม่น
แม่นบ่
มีแต่ไผหญ้าเนาะ
มีแต่พญา
แม่น
แต่ว่าน้องๆนี่นอนอยู่ในเนาะ
แม่นน่ะ
อืม ก็มีแต่ ให้ผู้ใหญ่เพิ่นพิจารณาเบิ่งแหน่เนาะเพราะ
แม่น
ว่า หลังคาเพิ่นแหน่หั้นนะแต่ว่า อันนี้เพราะว่ากระสอบปุ๋ยนี่มันก็สิ บ่ได้ดนดอกเนาะแม่เนาะ
บ่แหละ
บ่ฮอดปีนะจักหน่อยมันก็ผุหมดแล้วคันว่าเออยามมันแดดก็
บ่ฮอดปี
แดดบัดแดดแดดบัดแดดส่องลงมาซะได้
ยังไคแหน่นั่นนะ แม่นก็อยู่บ่ได้คือเก่าหั้นนะ
มันแบบว่า แสงมันสิทะลุลงได้เดะนี่
อืม
เนาะ
น้องๆเราแค่นั่งฟังอย่างเดียวเนาะนี่เนาะ
ว่าอย่างเดียว
มีแต่ซุอ้ายได้เว้านี่เนาะ
น้องเด่นน้องเดือน
อืม
น้องน้อย ผู้นี้เด้ลืมแล้วกินนี่ชื่อจะได้นะ
จะพูด
ชื่อพุทธ
สาวพุทธ
สาพุทธ
น้องพุทธน้องพุทธ
น้องเด่นน้องเดือนบัดผู้หล้าได้ชื่อหยังเกาะ
ผู้นี้แหละผู้สืบ
ละ แล้วอีกผู้หนึ่งชื่อหยังอะ
นี่ล่ะ
ตาน้อย
ตาน้อยบ่อืม
ตาน้อย ผู้หนึ่งชื่อตาน้อย ก็คือซุมื้อนี่จุดถ่านมาแม่
เออรู้
อืม
ก็หากะอัดวานนี่คืนนี้เนาะคืนนี้แล้วว่า
อื ม
ก็คือเฮ็ดถ่านเนาะ
แม่นี่ละอ่าน <chuckles> พอ
ไว้ขายบ่
ผู้ใดอันนั้นก็พอได้ขายหั้นนะ
แม่นเพราะว่าถ่านช่วงหน้าฝนน่ะแพงเดะเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ แม่นแม่น
สอบเกือบ 20,000พู้นเดะเดี๋ยวนี้นะ
ก็ถือว่าเพิ่นก็สู้ชีวิตพอสมควรล่ะพี่น้องเนาะ สู้ชีวิตนั่นแหละ จะ
อืม
ใช้ต้อนใช้โต้งกินปลากินหยังไปเนาะ
แม่นก็ตามภาษา
แม่นนะ
บ้าน
วิถีบ้านเรานี่แหละเนาะก็
แม่นแม่นแม่น
หาเช้ากินค่ำคือกันพ่อพี่น้องเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่เป็นจั่งใดซั้นเดี๋ยวนี้
ซื้อกินนั่นแหละ
ซื้อกินเนาะเพื่
อืม
อสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
แม่นนะ
อืม แล้วก็มีแต่ช่วงนี้ก็ คอยอั่นทีมงานเราสิมาคอยอันอัปเดตเรื่องรถเรื่องรางแหล้วเนาะ หั้นนะ ของก็หวังมีหวังนิดหนึ่งอยู่บ่สิได้คืนนี่รถนี่
เออได้กะว่าได้อยู่
ก็บ่
มีหวังเนาะ
มีบางอยู่เพราะว่ามอบให้ผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเด้
อืม
อ๋อ
แล้ว
อืม
โดยโดย
เพิ่นก็เอิ้นพวกที่เอาไปนี่ขึ้นไปแล้วเด้
อืม
โดยโดยโดย ก็ถือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เอาใจใส่อยู่ได้นี่บ่าวแอเอ้ย
แม่นๆเอามันคือมันกรณีบัดนี้
แบบว่า
มันก็แบบคล้ายๆแบบถูกลักทรัพย์แล้วบัดนี้
ว่าง่ายๆพอน้องเพิ่นไปฟ้องแล้วเนาะ
แม่น
ไปฟ้องผู้ใหญ่ไว้ว่าถ้าเพิ่น บ่ดำเนินการอะไรมันก็
เสียแน่เนาะ
เสียผู้ใหญ่เพิ่นเด้
อืมแม่น คือแบบ ลูกบ้านไปขอความช่วยเหลือผัด ผู้ใหญ่เพิ่นผัดบ่นั่นเนาะ บ่ให้อันความคิดความเห็นอิหยังแบบนี้นะแบบคล้ายๆแบบปกป้องคนผิดไว้นะเนาะ
อืม
แบบนี้นะ
แม่นๆพ่อเพิ่นไปไสจากมื้อนี้นะ
พอหันไป ขึ้นไปบ้านนั้นนั่นพูนบ้านกุฎหินไปเมือปง้ผี
โอ
อื
เมื่อ
ม
ปงพี่น้องเพิ่นบ่
แม่นเลย
อืม โดย ท่านผู้ชมไปอันตอนนี้กับเวลาก็หลายนาทีเติบแล้วล่ะ
แม่น
ก็สรุปได้ว่ามื้อนี้เราก็ เข้ามาถามข่าวเรื่องรถแหน่แล้วก็
อัปเดต แล้วก็อัปเดตเรื่องเรือนเรื่องชานเนาะ
แม่นอัปเดตถามเรื่องเรือนเรื่องซานเทื่อบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเพิ่นพอได้อยากช่วยมุงช่วยหยังให้เนาะบ่แม่เนาะ
อืม แม่นๆอย่างน้อยก็แบบให้น้องเพิ่นหรือว่าครอบครัวเพิ่นนั่น
ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
แม่น ก็คือ
โดย
น้อง เด่นเนาะก็ยังอยากเรียนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนนั้นน้องผู้นี้ก็เรียนอยู่อะ
ผู้น้อยนี่เด้ไปเรียน
อืม ไปเรียนบ่
เออผู้น้อย
อีต้นเพิ่นอยู่ได้เนาะปีแล้วนี่เรียนอยู่ป.4 ปีนี้ก็ไปเรียนอยู่ป.4 บ่หรือป.5 ล่ะ
ป.4
ป.4 บ่ได้ขึ้นป.5 ซ้ำ
อืม
เจ้าไปเรียนไปได้ล่ะ
คันเมื่อพุ่นหัน
ถีบรถถีบบ่
ได้ขึ้นป.5 ย่าง
แล้วย่างไปได้
ย่าง
โดย
ไปเรียนอยู่ไสน่ะแหม
นี่บ้านใกล้ๆนี่เออแล้วย่าง
ใกล้ๆนี่อ๋อเข้าป.4 คือเก่า
ขึ้นป .4
ม่วนบ่ล่ะเรียนอยู่อันเก่าหั้นนะ
อะฮะ
ฮะ ยิ้มงามๆให้บ่าวเบิ่งหน่อยก็หะ ยิ้มเบิ่งดู แน่เจ้าก็จะงึมไว้แล้วบ่ยิ้มให้บ่าวเบิ่งแน่เนาะอืม
แม่น นะโอเคบ่าวแอเอ้ยบัดนี้เนาะแต่เฮาก็ได้สิได้ขอตัวอำลาพาจากแล้วได้บัดนี้
โดย โดยก็ขอให้ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะช่วยเหลือเรื่อง
โดย
หลังคาเพิ่นบ่พี่น้องเนาะหรือว่า ซ่อมแซมให้เพิ่นใหม่ก็น่าจะดีเนาะบ่โอ้เนาะ
แม่น แม่นทางด้านบ่าวโอกับบ่าวแอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอ ผู้ใหญ่ใจบุญถ้าท่านใดที่พอมีช่วยได้ก็สามารถติดต่อทางทีมงานพวกเราได้เนาะ
โดย
โดยจังใดก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะมาบ่าวเอแต่เฮาก็ได้
โดยมันก็ ยาวแล้วเนาะคลิปเราก็ยาวแล้วเนาะ
โดยอีกอย่างมันก็ตาวินค่อยค่ำลงแล้ว
โดยโดย
เดี๋ยวพวกเฮาก็สิได้กลับแล้ว จังใดก็สู้ๆไปเด้อแม่เด้อเด้อน้องเด้อ
โดย
มาสบายด
โดยสบายีดีสบายดี
สบายดี